ป๋าเทพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฝน
เราอยู่กันที่ไหนป๋าเทพ
เอ่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นะครับ ตลาดนัดเซฟวันนะครับ ตลาดนัดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ ในจังหวัดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเนาะที่ที่น้องฝนอยู่ตอนนี้ก็คือโซนของตลาดต้นไม้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีพ่อค้าแม่ค้าเนาะ
อ่านี่ค่ะ
มาปริมาณค่อนข้างวันนี้มาเยอะมาเยอะครับ
ค่ะ
ก็ก็อย่างนี้แหละครับ เรามาทำมาหากินกันเนาะแล้วเราก็จะมีทาง YouTube ที่มาช่วย
ค่ะ
ไลฟ์สดเพื่อเปิดตลาดช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันเนาะ
อ่า ค่ะ เนื่องจากวันนี้ฝนมาไลฟ์ป๋าดึก ฉะนั้นต้นไม้ของป๋าของเราอ่ะ ทุกคนจะเห็นว่าบอบบางมาก ขายดีมากวันนี้แบบว่ารับทรัพย์รัวๆทุกคนเหลือแค่นี้เอง
คือต้องบอกก่อนนะครับใช่ ตอนแรกมาตรงนี้เต็มหมดเลยนะเต็มทั้งสองล็อกเลยนะ
ใช j อ่ามาเลยป๋า
วันนี้
เอาส่วนที่เหลือมาเลย
หน้าร้านก็ค่อนข้างจะออกดี
ป๋าเขาเซลล์หลักไอ้ช่วงปีใหม่ด้วยนะทุกคนป๋าเขาหาเงินเที่ยวปีใหม่นะ
คือ
เราสงสารเขา
คือ ใช่ครับต้องบอกเลยว่าโอ้ยชีวิตน่าสงสารจะเล่าไปสามวันสามคืนน้ำตาท่วมจอนะ
อ๋อหยอกหยอก <laughs> อ่า นี่เห็นไหมป๋ามีทุนเที่ยวปีใหม่แล้ว
<laughs> นี่นะครับ
มา
วันนี้ตัวนี้ก็ด้วยความว่าเราก็มาโชว์ที่แรกตั้งใจมาโชว์นะ
ค่ะ
พอเราเห็นหน่ออีกสองหน่อตรงนี้
เพิ่งจะมาเห็นอยู่ที่เซฟวันเนี่ยนะทุกคนนะเนี่ย
ใช่เราบอกเลยเราก็เลยจะมีราคาน่ารักให้แล้วกัน
อ่า
ก็เอาไปกันนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะ ส่งให้ฟรี
สามหน่อเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ทุกคนเฉลี่ยแล้วถ้าถ้าเทียบแล้วคือสองพันห้าบาทห้าซ่อนละห้าร้อยบาทแค่นั้นเอง
ต้องบอกก่อนนะครับว่าอะไรข้างล่างไม่รู้มีอะไรมั่ง
<laughs> คือไม่รู้แหละฝนรู้แค่ว่าเห็นมาสองหน่อแล้วทุกคน
แต่ข้างบนสองหน่อแล้วดูดูสีชมพูนะ
เนี่ย นี่นะ นี่นะ นี่นี่นี่หน่อหนึ่งนี่
คือชมพูเป็นหน่ออย่างนี้เลยนะน่ารัก่มากบอกเลย
ใช แล้วใบเขาเป็นสนิมหินอ่อนนะ
ให้ดูนะครับ เนี่ย
เนี่ยนะ
คือความครบ
ใช
ความจบเนี่ย
่
ต้นนี้เลยนะ
แล้วใบไม่มีหลุดด่าง ใบไม่มีหลุดด่างเลยต้นนี้
ด่างเข้มๆด่างจัดๆเนี่ยนะใบ
เชียร์เชียร์เชียร์เก็บได้เก็บค่ะทุกคน
เนี่ยครับ เนี่ย ใบเล็กๆก็ขึ้นมาแล้ว
ใช
เนี่ย่นะครับ ใบเล็กๆเห็นไหมเป็นสนิมมาเบิ้ล
เจ็ดพันห้าร้อยบาทนี่ป๋ารวมส่งให้แล้วใช่ไหม
ส่งให้ฟรีเลยส่งให้ฟรีเลย
อ๋อราคาไม้บ้านป๋าวันนี้เราต้องคุยกันก่อนนะว่าป๋าฟรีส่งให้
ผมส่งฟรี
ต้นไม้ทุกต้นคือรวมค่าส่งไว้แล้วอ่ารวมค่าส่งไว้แล้ว
กระถางนะครับ วันนี้รวมค่าส่งไปเลย มาถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ
เออเลิศเลิศค่ะ
ให้กับลูกค้า อย่างตัวนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นในกระถางสิบสองนิ้วเนาะซึ่ง
ค่ะ
ใบเนี้ยเป็นใบก่อนหน้า
อืม
สีเขาเต็มมามาเต็มแล้วนะ
อืมชมพูสวยเลยทุกคน
เป็นสีม่วงนะ
ค่ะ ใช่ใช่ออกม่วง
สีต้องบอกว่าเป็นม่วงนะ ไม่ใช่เป็นชมพูนะ
ค่ะ
นี่คือใบล่าสุดต้องบอกว่าน้องมีตำหนินิดนึงคือเขาตรงข้อเขาอะเขามันมันพับเนาะเพราะมันโดนหนีบจากการเอามาตลาดนี่แหละเราก็เลยจัดตัดแต่งให้มันเข้ารูปทรงแบบนี้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อ ขอคนรับได้เนาะ
นี่นะครับ แต่ก็มีมีมีความเป็นม่วงมานะ
จ้ะ
แล้วก็นี่นะครับใหม่ๆกำลังแทงบอกเลยว่า
มาแล้วหลอดใหม่
จัดว่าเด็ดแน่นอน ก็ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ ก็เฮ้ยอันนี้มันหน่อใช่ไหมฝน
เอาอีกแล้ว ป๋า
หน่อนะ
ใบใหม่หรือหน่อ
นี่นี่นี่ใช่ไหมยอดมันอยู่นี่ไหม
ไม่ใช่อันนี้เปลือกใบอ๋อถูกแล้วมีต้นเดียวป๋าหลอนไปหมดเลยวันนี้เจอหน่อสองหน่อแบบฟุกๆผ้าถุง
อ๋อยอดมันยอดมัน ตกใจตกใจเห็น ไม่พอดีเราเราเห็นผ้าถุงเขาตรงนี้ไงเราก็เฮ้ยหน่อเขาอยู่นี่
ป๋าเรียกผ้าอ้อมแล้วป๋าเรียกผ้าถุง
เอาเหรอเขาเรียกผ้าถุงอ่ะ
อ๋อเหรอ
จักรลาดเรียกผ้าถุง
ได้ เออได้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 หมดได้หมด
เออ นะก็อย่างนี้ฟอร์มแบบนี้เลย
อ่า ค่ะ
เอาไปกันนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทจะส่งให้ฟรี
สี่พันเก้าร้อยบาททุกคน
อ่า
อืม
เดี๋ยวเรามากันกับแบบราคา เบาๆดีกว่าอู้กระเป๋าทับ
อ่าเบาๆมาเบาๆมา
นี่นะครับตัวนี้ก็มีเปิดชมพูมาแล้วนะครับสังเกตที่ขอบใบได้เลย
นี่ จ้า อ่า
แล้วดูสีกระดูกเนาะตัวนี้ชัดมาก
ค่ะ
สีกระดูกก็ขึ้นชัดมากเลยนะตัวนี้เอาไปนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจะส่งฟรี
หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ฟอร์มแบบนี้เลยนะตั้งตั้งตั้งไว้ไม่อายใครอะฟอร์มนี้ผมบอกเลย
โอเค โอ้ยต้องมีต้องมีต้องมีติดบ้านทุกคน
กับตัวนี้นะครับก็จะเป็นลายแฉลบหรือที่เขาจะส่วนใหญ่เขาจะเรียกลายทหาร
ค่ะ
เป็นด่างสามสีเลยนะครับตัวนี้
อื ม
ก็ ไซส์แบบนี้เอาไปนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทผมจัดส่งฟรี
หนึ่งพันห้าร้อยบาทส่งฟร
ส่งฟรีนะครับส่งฟรีส่งแบบตะกร้านะ
ี อืมให้ว่องให้ว่อง
นี่นะเป็นยีราฟเนาะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นทางทางทาง half ทาง marble ทางอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ใบล่าสุดก็เริ่มเปิดมาเริ่มเริ่มเห็นลายชัดละ
เห็นลายไม่ต้องลุ้นแล้วทุกคน
ไม่ต้องลุ้นนะครับแค่
ค่ะแต่ว่าเป็นเป็นออกมาเบิ้ลเนาะต้นนี้เนาะ
เออมันมันมันติดด่างทุกใบนะครับ
ค่ะ
ใบแรกมาก็อย่างนี้เลยอ่ะ
อืมเนี่ยใบแรกเขาสวยมากนี่ ดูสิ
ตัวนี้นะครับเดี๋ยววันนี้แบ่งกันสุดๆเลยเก้าร้อยเก้าสิบบาทพอจัดส่งฟรี
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ผมจัดส่งให้ด้วยนะ
ทุกคนฟอร์มใหญ่ๆลายมาเบิ้ล
ค่าส่งร้อยกว่าบาทต้นไม้เหลือไม่กี่ร้อยหรอกครับเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นอย่างอย่าง
สวยๆเลย
อย่างอันนี้ดีกว่า
มา
นะหน้าทองตัวนี้สายมูสายมูเสริมเสน่ห์นะครับ
สายมูสายมู ต้องตำ อ่าค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรี
ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีกันไปเลย
นำเสนออีกตัวหนึ่งมันต้องมันต้องเข้าแล้วนะวี
เออ
เป็นกวักใบโพด่างหินอ่อน
นางกวักใบโพธิ์ด่างหินอ่อน
ไซส์ นี่เปรียบเทียบกับมือน้องฝนเลยนะว่าใบเล็กไหมใบไม่เล็กนะ
นี่นะทุกคนนะ ไม่เล็กนะไม่เล็กนะ
นี่วันนี้มีมาแบ่งแค่นี้เนื่องจาก เมื่อวันก่อนลูกค้าเข้าไป ยกไปเกือบกระบะหนึ่ง
โอ้
เพราะว่าเขาบอกว่าราคานี้ไม่ยกไม่ได้เลยหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับจัดส่งฟรีนะ
ค่ะ หกร้อยเก้าสิบบาทด่างหินอ่อน ด่างหินอ่อนนะทุกคนย้ำแล้วนะ
ไซส์นี้ต้องไซส์นี้ปกติต้องพันสองนะ
ใช่ ต้องพันอัพแล้วนะ
อ่านี่เป็นไม้โชว์ใบดีกว่านะครับก่อนจะข้ามไปเวลาฟังนู้นนะ
ค่ะ
มันคือ Jungle Fever
Jungle Fever
เอ่อ variegated นะครับคือด่างเนาะนี่นะ
อืมด่างแล้ว
เปิดด่างออกมาอย่างนี้เลยนะ ว่ามันเป็น
ขึ้นหลักได้แล้วนะนี่
ใช่เป็นฟิโลเป็นฟิโลตรงนี้เป็นฟิโลข้อเลื้อย
ค่ะ
มันจะมันจะมีอีกทรงหนึ่งคือเป็นฟิโลทรงพุ่มแล้วข้อจะสั้นๆสูงขึ้นทีละนิดทีละนิดเนาะอ่าจะเป็นคนละตัวนะครับแต่ว่าเสน่ห์อยู่ที่ใบเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ อืม
ตัวนี้เอาไปนะครับไม้หายากแบบนี้เอาไปกันที่เก้าร้อยจัดส่งฟรีแล้วกัน
เก้าร้อยส่งฟรีทุกคน
บอกเลยนะครับตัวนี้บางคนมีเงินซื้อไม่ได้นะเพราะไม่มีไม้ขายเอาจริงๆผมบอกเลยหายากมาก
โอ้ <laughs> สุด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 
ตัวนี้นะครับคือเสน่ห์จันทร์เนาะ เอส พี Indo นะครับหรือที่คนไทยบางคนเรียกจักรพรรดิ
จักรพรรดิ
ใช่ครับ
เสน่ห์จันทร์จักรพรรดิทุกคน
ใช่ครับมีบางชื่อเขาก็จะเรียกว่าพุทธชาติ
ดูใบของเขา อ๋อ มีหลายชื่อ
ใช่ครับตอนนี้
เนี่ย ใบของเขาเป็นเอกลักษณ์มากเลย
คือใบเขาจะเป็นเหมือนเหมือนถ้าเป็นเสน่ห์จันทร์บ้านเราก็พวกหน้าพวกอะไรเขาจะเรียกกลายแต่เนี้ยคือเป็นทำกลายเลยธรรมชาติเลย
ค่ะ อ๋อ
ความสวยของเขามันจะอยู่ที่ลายใบครับแล้ววันนี้
โอเค
ไซส์แบบนี้นะถ้าเราไปเจอตามร้านต้นไม้นะผมบอกเลยนะไม่มีต่ำกว่าพันสองแน่นอนแต่วันนี้ผมอะจะเสิร์ฟความรักความต้นไม้ต้นนี้ให้ในราคาเพียงแปดร้อยบาทพอ
ค่ะ อืม แปดร้อยบาท
ผมจะส่งด้วยนะจะส่งฟรีนะ
ทุกคนเสน่ห์จันทร์จักรพรรดิฟอร์มนี้
ใหญ่มากสูงมากบอกเลยนะ
ฟอร์มนี้เลยนะ โอ้ย สายเสน่ห์จันทร์ต้องเก็บเลย
อ่ะ มาเสริมเสน่ห์กันกับ
นี่เสริมเสน่ห์กันกับจันทร์ขาว่อีกแล้ว
เสน ห์จันขาวฟอร์มไซส์อย่างเงี้ยจริงๆหน้าร้านผมมาขายอยู่สองร้อยเก้าสิบ
โอ้โหสวยสวย ค่ะ
แต่วันนี้เอาช่องน้องฝนนะ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบผมส่งฟรีอะ
สองร้อยห้าสิบส่งฟรี สี่ต้นพันกันจุกๆไปเลย
อืม
ใครคิดจะเหมาไหม
ใช่ ถ้าใครจะเหมาเดี๋ยวผมลดให้อีกผมว่าถ้าใครเหมานะสี่กระถางเอาไปแปดร้อย
ว้าวทุกคน
ขอค่าส่งขอค่าส่งครึ่งหนึ่งห้าสิบบาท
ถึงกับร้องว้าวกันเลยทีเดียว เอาสิ
ขอค่าส่งห้าสิบบาทคนละครึ่ง
นั่นไงรีบแคปเลย
นี่นะสำหรับคนอยากได้ไม้ไปเลี้ยงเพื่อ
ค่ะ
ทำเป็นอาชีพเนี่ยลูกผมให้ลูกไปด้วย
นี่เห็นไหมเต็มฟอร์ม
กระถางนี้ลูกกี่ต้นวะเนี่ย
เต็มกอ
สามประมาณสามกระถางละสองสามต้นอ่ะคือไปแยก
สาม ไม่ต่ำกว่าสามต้นน่ะทุกคน
ไปแยกเลี้ยงนะครับขายต้น
รวมแม่สี่
ใช่คนที่อยากได้ไปเป็นอาชีพนะผมบอกก่อนคุณเอาไปถึงคุณไปแยกลูก
ค่ะ
ขายต้นแม่เอาทุนคืนกำไรค่อยมาเก็บที่ลูก
ลูกก็เลี้ยงไปต่อไป
ใช่ครับเราสามารถเอาไม้แค่
อุ๊ยไอเดียนี้เลิศป๋า
ลงทุนนะครับ
ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทผมส่งให้ฟรี
โอ
คุณคุณมาเลี้ยงอีกสองเดือนอีกเดือนหนึ่งอ่ะเนี่ยคุณก็ขายได้เงินประมาณพันหนึ่งกำไรหน่อยๆจริงๆนะครับวันนี้
้ อื ม
มันเป็นทริคที่ผมผมทำมา
สุดปัง ไอเดียสุดปัง
ผมทำมาคือเมื่อก่อนผมก็ทำมาแบบนี้ผมซื้อไม้ที่มีลูกแยกลูก
นี่ นางกวักด่างเหลือง
นี่เป็นด่างเหลืองนะครับในไซส์กระถางสี่นิ้วสูงประมาณนี้
อืม โคนแน่นๆนะทุกคนนะ
รับรับประกันเรื่องความแข็งแรงเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมก็จะคว่ำให้ดูรากหน่อย
เห็นไหม
ถ้าผมถอดกระถางมารากเต็มแน่นอน
โอ้ เดี๋ยวนะ อุ้ย
แต่ตอนนี้คือวัสดุปลูกเขาค่อนข้างจะซุย
ใช่ใช่วัสดุปลูกเขาหลวม
ก็เลยไม่ไม่กล้ากลัวสะเทือน
<laughs>
เอาไปนะครับวันนี้
อ่ะมา
สองร้อยเก้าสิบบาทพอจัดส่งฟรีด้วยนะ
สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟร
แล้วไซส์มันจะโตขึ้นมาอีกนิดนึง
ี โอ้โห ต้นละสองร้อยเก้าสิบบาท
ผม ผมขอผมขอตัวนี้สามร้อยเก้าสิบบาทผมเปรียบเทียบไซส์ให้ดูแล้วกันว่าเขาโตกว่ากันจริงๆ
พระเจ้า อ๋อ
ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบบาทมี
ทุกคนคุ้มมากเลยเนี่ย
เหลือกระถางเดียวนะ
ป๋ารู้ไหมว่าฟอร์มเนี้ยเพิ่งจะขายไปฝนเพิ่งจะขายไปห้าร้อยห้าสิบบาท เนี่ย ฟอร์มเนี้ย ทุกคนนี่ป๋าเทพให้แบบจุกๆแล้วนะ
จุกนะครับ
เตือนแล้วนะเนี่ย
จุกมากผมบอกเลย
หาไม่ได้ง่ายๆนะด่างเหลืองอะราคานี้นะ
ส่วน นี่นะครับเป็นฟิโลเดนดอนโกดิอี้นะครับเป็นไม้ไม้ตัวหายากอีกตัวหนึ่งเลยซึ่งเสน่ห์เขาเวลาเขาให้หูหูเขาจะวนวนฉีกเป็นหยัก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 มาชนกันเป็นเหมือนวงกลมมันเนาะ
อืม ค่ะ อ๋อ
นั่นคือเสน่ห์แต่ตัวเขียวอ่ะถ้า
ค่ะ
จริงๆไซส์เนี้ยที่มันเป็นแต่ตัวเนี้ยมันเป็นมิ้น
ค่ะ
ผมต้องบอกก่อนว่ามันคือมิ้นคือโกดิอี้มิ้นนะ
ค่ะ
ตัวนี้ปกติไซส์เนี้ยมันจะอยู่กันที่ในราคาตลาดประมาณพันหนึ่ง
อืม
ก็วันนี้เอาไปนะครับสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบบาท
ส่งฟรี
ส่งฟรี
แล้วตัวหนึ่งที่อยากจะให้ดูมากผมบอกเลยตัวนี้คือมันหลุดติดมาผมว่าจะไม่ขายนะตัวเนี้ยมันคือตัวด่าง
โอ้โห อ
เป็นืโกดิอี้มิ้นด่าง
มเห็นไหมทุกคน โกดีอีมิ้นด่าง
ตัวนี้ในกลุ่มของฟิโลเดนดอนล่าสุดคือไซส์โตประมาณนี้นะอยู่ที่ราคาประมาณเกือบสามหมื่น
ค่ะ อืม โอ
โตก็โตประมาณนี้แล้วหูหูเพิ่งหูเพิ่งกำลังให้กำลังฉีกนะ
้ ค่ะ
อยู่ที่ประมาณเกือบสามหมื่น
สุดยอดเลยป๋า
แต่วันนี้วันนี้ตัวมิ้นตัวตัวมิ้นด่างตัวนี้ไหนๆมันก็ติดมาแล้วถ้ามันมีเนื้อคู่อยู่ในวิดีโอนี้
อ่ะ อ่ะ
พันห้า
พันห้า
ถ้าถ้ามีเนื้อคู่นะครับเพราะไม่มีเนื้อ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะทุกคนนะ
ถ้าไม่เจอเนื้อคู่เขาเขาก็จะไปซุกอยู่ที่บ้านผมแล้ว
<laughs> ป๋าบอกจะเก็บแล้วจะจัดเก็บ
เพราะว่าเขาติดมาจริงๆผมต้องบอกว่าเขาติดมาจริงๆนะไม่ได้ตั้งใจเขาออกมาวันนี้
เออ ค่ะ อันนี้อะไรกำลังแค่แค่แง่แง่
อันนี้คือบุษราคัมฟูมินนะครับนี่
โอ้ยงานฟูมินเลย
ให้สังเกตนะครับว่าจะมีเม็ดเขียวๆวิ่งอยู่ในใบเขานะครับอันืนี้พอดีเปิดบ่อย
อ มชัดไหมทุกคน เนี่ย
เปิดบ่อยมาหลายช่องมากวันนี้
<laughs>
มันเลยมีมีเหงื่อเหงื่อเยอะอาจจะเห็นต้นไม้ชัดนะครับ
แน่นๆเลย อ๋อ ค่ะ
ก็อยู่ใน
ขอดูภาพเพิ่มเติมกับป๋าได้นะทุกคน
ใช่ครับอยู่ในไซส์อย่างเงี้ยนะครับเราอนุบาลมาประมาณสามสิบเจ็ดวันละ
คือถ้าซื้อไปแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้เลย
ก็ ก็เลี้ยงไว้แบบนี้เลยครับวางไว้วางน้องไว้ในที่ร่มที่มีแสงแดดส่องถึง
ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่าให้น้องสัมผัสแดดโดยตรงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอุณหภูมิภายในแก้วเนี้ยมันจะสูงกว่าอุณหภูมิภายนอกอีก
ค่ะ
สามถึงห้า องศาเซลเซียสเลยนะ
อืม
นี่นะครับเราก็เลยใส่น้ำเพื่อจะหล่อเย็นอากาศข้างในไว้
อ๋อ
ให้ให้เขาใกล้เคียงกับข้างนอกได้ที่สุด ถ้าปล่อยเขาแห้งเลยอ่ะ
ค่ะ
อาจจะร้อนบางวันพีคๆอาจจะร้อนถึงเจ็ดองศา ซึ่ง
อ๋อ
มันจะเกิดเกิดอาการลวกเนาะไม่ใช้คำว่า
อ๋อ
ลวกนะ
ได้ได้ความรู้ใหม่มาเรื่อยๆ
แล้วก็เอานี่ตาม พลูปีกนกหรือด่างวันนี้
อืมปีกนกด่างด่างด่างสีขาวใช่ไหมคะ ทุกคนด่างขาวนะเนี่ย
ใช่ครับ เนี่ยเหมือนจะเป็นอีกตาหนึ่งแทงขึ้นมาข้างล่างเนี่ย
โอ้โห
ก็
ยิ่งตัดยิ่งแตกอะไม้ประเภทเนี้ย
วันนี้เอาไปสักร้อยเก้าสิบแล้วกัน ผมส่งให้ด้วยนะ
ร้อยเก้าสิบบาท ทุกคนผู้ปีกนกด่างขาว
นี่นะประกายดาวนี่คือ
อืม
สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยเรางบน้อยเนี่ย ผมบอกเลยนะต้นต้นนี้
ค่ะ มีอยู่สามต้นฟอร์มสวย
คือมีสามกระถางนะ ก็จะมีสามใบมีตัวนี้
ๆ ค่ะ
หกใบเนาะก็มีตัวนี้หกใบนะ
ค่ะ
คืออยู่อย่างเงี้ยอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทผมจัดส่งให้ฟรีเลย
โหทุกคนสามร้อยเก้าสิบบาท
เอากันง่ายๆ คือคุณเสน่ห์จันทร์อย่างเงี้ย
นี่นะ นี่นะ
เสน่ห์จันทร์แบบนี้นะครับลายอย่างเงี้ยนะเอาไม่ถึงสี่ร้อยหาที่ไหนครับ
ค่ะ ดูสิ คุณขา
หาที่ไหนครับ ถ้าไม่ใช่ที่เทพไม้ด่างนะ
อืม คนมีเสน่ห์ต้องรีบเลย
เดี๋ยวนะผมไม่ดูต้น
เป็นไม้ที่ควรปลูกนะ
นี่ ต้นนี้ต้นนี้
เนี่ยเนี่ยใบสวยมาก
เนี่ยอยากให้น้องฝนซูมที่หูเห็นไหมเห็นชมพูไหม
นั่นไง นั่นไง
เห็นชมพูไหม
มาแล้ว
เปิดหูชมพูมาแล้วนะ
ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้มีติดชมพูแฮะ
นะเออบอกเลยว่า
อืม
สามร้อยเก้าสิบบาท
ราคา ราคา
โอ้โหกับอันนี้ละกันครับ
โอ้โห
เป็นใบเลื่อยสีทอง
ใบเลื่อยสีทอง
เป็นไม้ที่แบบปีนมาแล้วเนาะแต่ผมว่ายังไม่ได้ใส่เสา เอาไปก็เอาไปใส่เสา
ถ้าใส่เสาแล้วเขาจะโตเป็นสาวเลยไหมนี่
ไปย้ายกระถางนะครับ แล้วก็ใส่เสาให้เขาปีนนะ
ค่ะ
เสารับรองเลยใบจะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะ
อื
แล้วเอาไปสามร้อยเก้าสิบครับ
ม
จัดส่งฟรี
สามร้อยเก้าสิบจะส่งฟรี
จัดส่งฟรีนะครับ แล้วก็จะเป็นเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน
โอเค
ปักมรกตดำไซส์แบบ
กวักมรกตดำ
กี่ก้านเนี่ย
กระถางแบบ
ประมาณหกก้านเจ็ดก้านได้ไหมประมาณหกเจ็ดก้าน
แบบฟอร์มกออะ
เป็นกอนะครับ คือหัว
มาแบบยกกอมาเลยอะป๋า
เอาไปนะครับสี่ร้อยเก้าสิบบาท
โอ้
จัดส่งฟรี
ย
ค่าส่งน่าจะสองร้อยอ่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
ค่าส่งน่าจะสองร้อยอยู่
จะส่งฟรี กี่ปีถึงจะได้ฟอร์มนี้ป๋า
ก็คิดเอาง่ายๆนะครับกวักดำเนี่ย
โอ้
ก็ปีหนึ่งประมาณกิ่งหนึ่ง
ใช่ แล้วมัน อื้อหือ ห้าปีอัพไหมนี่
ก็ประมาณสี่ปีห้าปีครับ ประมาณนี้ว่า
ฟอร์มสวยมาก ฟอร์มสวยมาก
เออก็แล้วก็จะมีอะไรอีกนะอย่างเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้มันโอ้ยลมพัด
ลมแรงวันนี้ลมแรงทุกคน
เออเอาต้นนี้เอาให้ดูต้นนี้มันแข็งแรงแล้วกันเนาะ
อ่า
เป็นเสน่ห์จานเอ้ยไม่ใช่นี่เดหลีจากไอโดมิโน
โดมิโนโดมิโน
ตัวนี้บางคนเรียกเอ่อประกายดาว เพราะว่าลายลายด่างเขาเหมือนพวกเสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ
ประกายดาว ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างนี้ เอาไปที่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 เท่าไหร่ดีเนี่ย เท่าไหร่นะคุณ โอ้ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งด้วยนะ
ร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง
ได้อะไรวะเนี่ย
ดีมาก
เดี๋ยวเราจะ
ราคาดีมาก
เราจะได้อะไรกันไหมเนี่ยฝน
โอ้ยป๋า วันนี้ป๋าเทพดำราคาให้สุดๆแล้วนะทุกคนนะไม่รู้จะมีราคาไหนดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ฝน ใช่ครับ ใช่เพราะว่าตอนนี้คือเหมือนกับ ระหว่างในในช่องช่องของผมเองนะครับคือช่องเทพไม้ด่างเนาะ
ค่ะ เออป๋าฝากช่องเลยป๋าฝากช่องน้อย
ครับช่อง YouTube ผมนะครับ ซึ่งผมทำราคาช่วงเนี้ย
ค่ะ
ผมจะใช้คำว่าโปร thank you ลูกค้าเลย
ค่ะ
แล้วคือพิเศษสุดของเดือนธันวานะครับ คือเป็นเดือนเกิดของผมด้วย
โอ้ว้าว
ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ เป็นวันที่ครบรอบอายุ
ค่ะค่ะ
สี่สิบหก ปีของผม เดือนนี้มันก็เลยมีความพิเศษนิดนึง
อืม
ก็คือทั้งเราขอบคุณลูกค้าที่
อืม
ติดตามเราทั้งทั้งที่เป็นผู้ชมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นลูกค้า คือเราก็ทำโปรเพื่อมาขอบคุณเลย
ค่ะ
จัดราคากันแบบว้าวๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไงฝากกดติดตามนะครับ ฝาก ชมผลงานนะครับของ ช่อง YouTube นะครับ เทพไม้ด่างนะครับ แล้วติดตามผลงานกันได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับชื่อเดียวกันนะ
อืม
เทพเว้นวรรคไม้ด่างเนาะ
เทพไม้ด่าง โอเค
ไปติดตามไปกดติดตามกันไว้ครับ รับรองว่าเราจะนำเสนอ สาระดีๆแน่นอนกับความรู้ ดีๆนะครับ ให้กับท่านผู้ชมแน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องฝนด้วยนะครับต้องขอบคุณน้องฝนนะ
ฝากติดตามพี่เทพด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะป๋าจ้าสวัสดีจ้า
มาเยือนไกล